ได้แล้วฮะ ยกข้อ โอเคพิธีมอบ Japan ครับ ไป Japan ลำนี้ Japan ครับ ทัวร์ วันที่สองเดินทางญี่ปุ่นครับตอนนี้ ได้แล้ว Thank you very much thank you โอเค โอเค Thank you thank you ครับผมสวัสดีครับ
กระบวนทั้งสิ้นตั้งมั่น สมเด็จพระนเรศวร
โอเค 10 บาทแล้ว10 บาทโชว์
ตรัสสั่งให้พระยาศรีไสยนรงค์
10 บาทโชว์
นำทัพออกลาดตระเวนเพื่อยังกำลังข้าศึกแล้วกลับมารายงาน
10 บาทโชว์
พระยาศรีไสยนรงค์รับพระบัญชา นำทัพหายลับไปกับรัตติกาล ยาชัยานุภาพเบนจะขวางตัว พระมหาอุปราชาได้ถีบฟันด้วยพระแสงทองเงา สมเด็จพระนเรศวรเบี่ยงพระองค์หลบทัน ถีบแต่ชายพระมาลาบินไป และพระมาลานี้ต่อมา
ไม่ได้เครื่องบินลงครับเครื่องบินลงครับหัวใครหัวมันครับ
ได้ปรากฏนามในพงศาวดารไทยว่า พระมาลาเพียง
โอ้โหพี่เดินไม่หลบเครื่องบินเลยไปต่อ
ครั้นพระยาชัยานุภาพสะบัดหลุดก็โถมแทงกลับได้ง่าย
1,900ลูกนี้ 1,900ครับ
แต่พลายพัทกรก็กระแทกเอาพระยาชัยานุภาพ ถอยร่นจนเท้าไปยันเข้ากับตอพุทธา
ไม่ได้เครื่องบินลงครับเครื่องบินลงครับหัวใครหัวมันครับ
จึงได้ทีถนัด แบกรุนเอาพลายพัทกร
ลงไม่ได้เลยหัวนักบิน
หันเบนไปทันใด
เท่าไหร่พี่ตัวนี้ 1,900 พร้อมบินเลยครับ
ด้วยความว่องไว สมเด็จพระนเรศวร
1,900พร้อมบินตัวแรงๆ 6,000พร้อมบินครับ
ทรงจ้วงพระแสงทองเงา
เท่าไหร่ตอนนี้มันเริ่มหนักกับหัวหนักเมื่อกี้ไม่ลง
ฟันพระมหาอุปราชาที่ไหล่ขวา
แรงเท่าไหร่นะ แล้วเท่าไหร่
ขาดซบสิ้นพระชนอยู่บนคอ
โอ้ยเครื่องบินชน ตัวนี้ 1,900จ้ะ
ปักเสลารูปรอยแห่งอดีตการ เป็นภาพลักษณ์ประจักษ์